ญาติเล่าน่าใจหายอาการอาฉีเสียงหล่อก่อนเสียชีวิตกระทันหัน อาฉีเสียงหล่อเสียชีวิตนับเป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงเมื่อคืนวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาหลังจากที่มีรายงานว่า อาฉีเสียงหล่อตลกชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันที่ร้านอาหารครัวอาฉีเสียงหล่ออำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จากการสอบถามญาติเล่าว่าอาฉีบ่นว่าเจ็บหน้าอกจากนั้นก็ช็อกหมดสติล้มฟุบอยู่ภายในร้านหน่วยกู้ภัยได้พยายามปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผล จึงรีบนำร่างส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวเพื่อให้แพทย์พยาบาลช่วยชีวิตก่อนที่อาฉีจะจากไปอย่างสงบโดยแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ปิดตำนานอาฉีเสียงหล่อเจ้าของวลีบัดซบจริงๆเลยด้วยวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ